คนสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้พบกับอ้อมอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้ก็อยู่บ้านก็ยังไม่ได้ไปทำงานนะทุกคนก็วันนี้อ้อมก็จะมา เพาะเมล็ดผักสักหน่อยนะอันนี้ ทานตะวัน ต้นทานตะวันนะทุกคนนี่มันเริ่มแตกแล้วอะ แป๊บเดียวเองอะเนี่ยมันก็แตกต้นอ่อนมาแล้วนะอ้อมจะไปปลูก อันนี้ก็จะเป็นถั่วป่านะปลูกไว้กินยอดมันนะ นี่มันก็เริ่มแตกมาแล้วนี่ทุกคนนี่เห็นไหมเออ เริ่มแตกมาแล้วนี่ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเนี่ยมันแบบ แตกเร็วมากเลยอะ อ้อมก็จะวางแบบเปลือกถั่วไว้เดี๋ยวอ้อมจะได้จำได้ว่าอ้อมเพาะอะไรไปบ้าง อันนี้ทุกคนอ้อมไปเก็บกระถินเม็ดกระถินฝักกระถินแห้งอ่ะมาจากข้างทางเนาะที่ประเทศนี้ก็มีต้นกระถินนะทุกคนนี่อ้อมก็เอามาเพาะมันเริ่มแตกแล้วอ่ะนี่ ไม่รู้จะได้กินมันหรือเปล่านะก็เป็นความหวังนะ แต่ตอนนี้เห็นแค่ เม็ดเดียวที่แตกออกมา โรยไปตั้งหลายเมล็ดก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะ อันนี้ก็เป็นถั่วอีกชนิดหนึ่งเป็นฝักใหญ่ กินฝักได้นะอันนี้กินฝักนะไม่ได้กินยอดเนาะ ก็เริ่มเห็นเขาแตกออกมานิดนึงละอันนี้นะ เริ่มจะมีความหวัง <laughs> อันนี้ก็เป็นถั่วป่าเนาะ อันนี้ก็เพาะไว้ให้พี่ลินนะไปขอมาจากบ้านพี่คิดเนาะมันเป็นคล้ายๆเป็นคล้ายๆตั้งโอไม่รู้จะพูดไงคล้ายๆขึ้นช่ายแต่มันไม่ใช่อ่ะกลิ่นมันจะแรงกว่า วันนี้อ้อมก็เนี่ยแหละจะว่าจะเพาะเมล็ดผักไว้ อ้อมก็จะเติมดินไปใน เทรไปในถาดนี้ก่อนนะ นี่ทุกคนอ้อมก็ใส่ดินจนเต็มแล้วนะ นี่นะคะแล้วก็อ้อมก็ได้ทำอันนี้ไว้นะทุกคน คือนี่ มันเป็น เขาเรียกอะไร แผงใส่ไข่เหรอ นั่นแหละ แล้วอ้อมก็เอาเปลือกไข่ที่อ้อมล้างแล้วนะทุกคนมาวางแบบนี้ แล้วอ้อมก็จะเอาดินใส่นะพอ เมล็ดเขาโตปุ๊บงอกปุ๊บแล้วโตพอแบบเอาไปลงสวนได้แล้วอ้อมก็จะบี้เปลือกไข่แล้วก็ ยัดลงไปในดินที่เราเตรียมไว้เลย มันก็จะได้เป็นปุ๋ยไปในตัวด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวอ้อมเติมดินใส่อันนี้ก่อนนะ ก็ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เปลือกไข่ เราก็จะเพาะเมล็ด แต่อ้อมยังไม่รู้เลยเนี่ยจะเพาะอะไร อ้อมอยากได้ต้นที่มันแบบว่า แข็งแรงหน่อยนะ เพราะเวลาเราบี้เปลือกไข่ไป รากมันจะได้ชอนไชง่ายเนาะ คิดไปเองนะ อันนี้ไม่ใช่เป็นเทคนิคอะไรนะคะ คิดไปเองทั้งนั้น ทุกคน อันนี้อ้อมก็ลงเมล็ดถั่วฝักยาวไปแล้วเนาะ นี่เนาะ ถั่วฝักยาวของเรา snake beans <laughs> snake bean ถั่วงู ลงไปแล้ว2แถวแถวละ2เม็ด ก็หวังว่าเขาจะขึ้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวอ้อมก็จะ cover ข้างไอ้หน้าดินเขาด้วยอันนี้เนาะ อ้อมก็ไม่รู้อะไร คล้ายๆกากมะพร้าว เปลือกมะพร้าวนะทุกคน ที่สับๆมาแล้วนะ นี่นะ เห็นแล้วไหม เขาบอกว่าให้เอาไว้ cover แบบว่า พวกเพาะอะ เพาะผักอะ เพาะเมล็ดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเก็บความชุ่มชื้น บอกว่าจะเก็บความชุ่มชื้น ก็ว่ามันเป็นกากมะพร้าวที่แบบสับๆอะ นี่ มันก็โรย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 ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นถั่ว เดี๋ยวอีก3แถวอ้อมจะปลูก เดี๋ยวอ้อมจะปลูกนี้นะ เอ้ย นี่ Radish Eater Mix <laughs> มันเป็นแบบหลายๆสีนะ ในซองเดียว ก็จะเป็น โอ้ย เห็นไหมก็โรยเพิ่มความชุ่มชื้นของหน้าดิน ประมาณนั้น กักเก็บความชุ่มชื้น อันนี้เราจะปลูกอะไรดี เดี๋ยวคิดก่อนนะ นี่ไง เดี๋ยวเราจะปลูกต้นลูกกระเจี๊ยบเนาะ ลูกละ2เม็ดละกัน การพลาด เดี๋ยวมันไม่ขึ้น โอเค คนนี่อ้อมก็ไปเก็บกล่องขนมมานะ อันนี้มันก็เป็นกล่องขนมที่อ้อมกินไปนะอ้อมก็จะเอามาเจาะรูแล้วก็เอามาเพาะเมล็ดได้เนาะ แล้วก็ถาดอันนี้นะ อ้อมก็จะใช้ผ้าที่มันรอง มันเป็นผ้าที่แบบว่าเขาเอามาไว้ cover กันพวก วัชพืชขึ้นเนี่ย เวลาปลูกผักปลูกต้นไม้เลยอย่างเงี้ย เขาจะเอาเนี้ย คลุมหน้าดินไว้เนาะ แล้วเขาก็ใส่ดินที่ปลูกไปอีกทีนึงอะไรเงี้ย หญ้าอะไรมันจะได้ไม่ขึ้น เอามาไว้คลุมหน้าดินกันแบบพวกวัชพืชอะไรเงี้ย อ้อมก็จะเอาใช้แผ่นนี้รองข้างใต้เนาะ คือไม่รองก็ได้นะ ความจริงแต่ว่าอ้อมไม่อยากให้มันแบบ ดินอะไรมันร่วงลงรูแล้วมันเลอะอะไรเงี้ย โอเคนะ เดี๋ยวอ้อมตัดก่อน นี่ก็ตัด เป็น รูระบายน้ำไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาดินใส่ แล้วก็เอาดินใส่อันนี้เนาะ โอเค ก็คือกระถางอ้อมมีเยอะนะทุกคนเห็นไหม แต่ว่ามันเป็นแบบ กระถางที่มันก้นลึกหน่อย อ้อมก็ว่ามันเปลืองดินนะ อ้อมก็จะใส่แบบพวกตื้นๆแทนถ้าเพาะเมล็ดเนาะ อันนี้โอเคไป ใส่ดินก่อนนะ ทุกคนนี่ใส่ดินเสร็จแล้ว ทุกคนจะเห็นว่าอ้อมจะเหลือตรงนี้ไว้เนาะด้านข้าง ก็คือถ้าแบบว่าต้นอ่อนเราโตปุ๊บเงี้ย อ้อมก็จะดึงตรงนี้เนาะขึ้นยกขึ้นไปเลยมันก็จะได้ง่ายๆเนาะ อันนี้ก็ใส่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทุกคนพี่ลินมาหาอัดคลิปอยู่พี่ลินมาหาว่าจะออกไปเดินออกกำลังกายกันนะจ๊ะ <laughs> พี่ลินก็เลยมาช่วยปลูกเดี๋ยวปลูกตรงนี้เสร็จอ้อมก็จะออกไปเดินออกกำลังกายแล้วทุกคน นี่เม็ดผักที่พี่ลินให้อ้อมมา ตอนอ้อมย้ายบ้านมาใหม่ เต็มเลยนี่ของพี่ลินทางนั้นเลย นี่ผักชีปะ
ใช่ผักชีลาว
ลาวหรือผักชีอันนี้
ผักชีลาว
ดู <laughs> ไม่ออกอ้อม
ผักชีลาว
เดี๋ยวเรามาดูความเจริญเติบโตต่อไปว่ามันจะขึ้นไหม <laughs> โอเค
งานยามว่าง
นี่กำลังจะออกไปเดินกับพี่ริน
เนี่ยไปหาเก็บสะเดา
นี่จะไปหาเก็บสะเดาด้วย นี่เจอเมื่อกี้ต้นหนึ่งแต่ว่ามันสูง เผื่อเราเจอต้นเล็กอยากจะถ่ายให้ดูนะคะนี่ ดอกเป็นสีม่วงนะ ประเทศนี้แต่อ้อมไม่เคยกิน <laughs> แต่พี่ลินเคยกิน
อร่อยมันก็ วันก่อนเพื่อนแกงขี้เหล็กให้กินอร่อย
พี่ลินบอกอร่อย เอาอะไรไปแกงขี้เหล็ก
นี่แหละแกงเหมือนขี้เหล็กเลย
เอาสะเดาไปแกงขี้เหล็ก
เออแกงเหมือนแกงขี้เหล็กเลยอร่อย
แกงเหมือนแกงขี้เหล็กเหรอ เกค่ากินแบบไม่ลวกได้ไหม ขมมากไหม
ไม่รู้ไม่เคยกินไม่ลวกกินแต่ลวก
อ้าว <laughs> อ๋อโอเค ไปจะวันนี้อากาศดีมากเลย
ต้น เล็ก
ออกไปเดินกับพี่ลิน
เนี่ยต้นเล็ก
นี่ต้นสะเดา เจอแล้ว อยู่หน้าบ้านเขาปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่
ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่ของ
นี่นะทุกคนนี่ หมากมันก็จะเป็นแบบนี้ ในวิลินมาเก็บยอดนี้ หักอย่างนี้เลยเหรอพี่ลิน
หักง่าย
ค่ะ
นู่นน่ะเห็นไหม นู่นน่ะต้นมันน่ะ
โน่น ก็ใช่
ต้นก็ใช่
แต่มันสูง ไปเราเดินไปทางนี้ จะพาพี่ลินไปเดินป่านะทุกคนวันนี้ นี่ทุกคน เยอะมากเลยได้เต็มถุงแล้ว
แต่ถ้าลวกกินแบบว่า สะเดาก็
พี่ลินบอกว่าถ้าเอาไปแกงเป็นแกงขี้เหล็กก็ได้นะทุกคนก็แบบต้มสองน้ำใช่ไหมพี่ลิน
ใช่ต้มสองน้ำค่ะ
ต้อง
ก็จะไม่ขม
ต้มสองน้ำออกไม่ให้มันขมมากแต่ถ้าแบบลวกกินกับน้ำพริก ก็ลวกน้ำเดียว ลวกน้ำเดียวนะแต่อ้อมยังไม่เคยกินแล้วอ้อมก็ไม่ค่อยชอบกินสะเดาเท่าไหร่ทุกคนมันขม
ลองดูแล้วจะติดใจ
<laughs> พี่ลินบอกลองดูเราจะติดใจแต่อ้อมชอบกินแกงขี้เหล็กนะ
เออนั่นแหละไปแกงขี้เหล็กอร่อย
ชอบกินแกงขี้เหล็กอยู่ เดินเข้าป่ากันแล้ว พาพี่ลินมาดูแหล่งเก็บเห็ด <laughs> แหล่งเก็บเห็ดแหล่งใหม่
คิดว่ามันจะมีไหมอ้อม
ฮะ
คิดว่ามันมีไหม
มีเพราะว่าต้นสนมันเยอะแต่หน้านี้มันไม่ใช่หน้ามันไง
แล้ว
เขามีเพื่อนมาเดินป่าแล้วทุกคน <laughs> ต่อไปนี้จะมาเดินก็แบบมาเดินคนเดียวไม่ได้ไง ต้องมีเพื่อนแล้วก็โทรเรียกพี่ลิน
ใช่ มาเดินคนเดียวมันก็น่ากลัวอยู่นะ
อันนี้เราหน้าแบกกลับบ้านแล้วเนาะท่อนไม้
น่าจะมีเห็ดอย่างนี้
ชื้นดีเนาะ
มันขึ้นชื้นดี
โอ้คนมาออกกำลังกายเยอะนะ เห็นมาดูไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> นี่แหละแหล่งเก็บเห็ดของพวกเราพี่ลิน เพราะว่ามันเป็นต้นสนไงเนี่ย เห็ดผึ้งเนยมันจะชอบขึ้นแถวนี้ ขึ้นแบบตามต้นสน
ที่วัดอ่ะก็เยอะนะ ไหน ดอกหญ้าสวย
เนาะ
แล้วสีบอกสีม่วงน่ารักอ่ะ
ไง นี่ดอกอุ้ยดอกอันนี้น่ารักมากเลยพี่ลิ
เออ
น เนาะดูดิพี่ลิน
เออ ดอกน่ารักอ่ะสวย
น่ารักอ่ะ ดูดิ พี่ลินเจอเห็ดผึ้งหลงฤดูอยู่หนึ่งดอกนะทุกคน <laughs> นี่เราเจอแหล่งแล้วนั้นเห็ดผึ้งหลงฤดูเดี๋ยวป่านี้แหละ ทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่
แล้วปีหน้าเจอกัน
<laughs> ปีหน้าเจอกันพี่ลินบอก
ปีหน้าเจอกันแน่ นี่ป่าสนน่ะ
ใช่ป่าสนทั้งนั้นเลยไง